ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติ และรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ 5 นะคะ สำหรับความหมายชีวิต EP ที่ 7 โชคชะตา บทเรียนชีวิต พอพูดในเรื่องของโชคชะตานะคะ บางครั้งเราก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะ ว่าทำไมกันนะโชคชะตาของแต่ละคนจึงไม่เหมือนกัน เวลาตกฟากที่แตกต่างกันนิดนึง มันทำให้ชีวิตต่างกันได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมชีวิตคนคนหนึ่งนะคะ เกิดมาเรียบง่าย อยู่กับชนบทใช้ชีวิตอย่างราบรื่น ทำไมคนคนหนึ่งใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งฟู่ฟ้า เป็นมหาเศรษฐี และทำไมชีวิตคนคนหนึ่งจึงดิ้นรน เจ็บปวด กระเสือกกระสน ทำไมความต่างและความหลากหลาย ของโชคชะตา ถึงมีเยอะขนาดนี้ ทำไมพระพรหมท่านถึงไม่ลิขิตให้ชีวิตของมนุษย์ มีความเท่าเทียมกันล่ะ เราอาจจะไปฟังในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะ พอพูดถึงเรื่องความเท่าเทียม เดิมทีมันอาจจะเท่ากันอยู่แล้วก็ได้ แต่ด้วยความที่มีวิบากกรรมบางอย่างที่เรากระทำเอาไว้ในอดีต เราจึงต้องกลับมาเรียนรู้บทเรียนเหล่านั้น เพื่อแก้ไข เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้นะคะ กรรมนี้จึงเป็นสิ่งที่ทำให้มีความแตกต่าง แต่มันเป็นความยุติธรรม ในแบบของกรรมใดให้ก่อกรรมนั้นตามสนอง เพราะงั้น คนที่รวย คนที่จน คนที่มีแต่ความล้มเหลว กับคนที่ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย จึงเป็นผู้ที่สั่งสมกรรมดีแตกต่างกันมา แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เราก็ยังมีกรรมใหม่ในการเติมในภพชาติต่างๆ เพื่อสร้างชีวิตใหม่ ในบทเรียนใหม่ๆ ที่เราได้เรียนรู้ เมื่อเราได้เรียนที่จะแก้ไข อดีตกรรมเก่าๆ ที่เราเคยทำ เคยผูก เคยสร้าง เราก็สามารถนะคะที่จะก้าวผ่านในเรื่องของวิบากกรรมเก่า โชคชะตาเก่าๆ ไปสู่การพัฒนาตัวตนต่อยอดไป เป็นชีวิตในรูปแบบใหม่ได้ บางครั้งโชคชะตาก็เป็นเพียงแค่แพทเทิร์นของแบบฟอร์ม การเขียนเค้าโครงนะคะ การเขียนบทความ การเขียนบทบาทของชีวิตในภพชาตินั้น แต่ว่าการแต่งเติมเขียนบทที่อยู่ภายในเค้าโครงเหล่านั้นนะคะ มันยังคงเป็นเจตจำนงในการเลือกของตัวเราเองอยู่ บางครั้งเราผูกกรรมเก่าเอาไว้กับคนคนหนึ่ง จิตวิญญาณดวงหนึ่งนะคะ เมื่อเราได้สร้างบางสิ่งบางอย่างไว้ และมันไม่ได้รับการตอบโจทย์ของบทเรียนนั้น ที่จะสามารถพัฒนาต่อยอดจิตภายในของเราให้เติบโตได้ เราอาจจะต้องกลับมาแก้ไข ด้วยบทเรียนเดิม ประสบการณ์เก่า อาจจะเป็นกับจิตวิญญาณดวงเก่า หรือรหัสกรรมจิตวิญญาณดวงใหม่ที่มีกรรมแบบเดียวกันก็ได้ แต่ว่ามันจะมีนะคะในเรื่องของบทเรียนในโลกใบนี้ ซึ่งเราจะต้องเรียนผูกเรียนแก้ กงกรรมกงเกวียน เรียนกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะสามารถผ่าน บททดสอบต่างๆ บทเรียนต่างๆ ในชีวิตที่เราต้องเจอ เพื่อก้าวผ่าน การวนลูปกับเส้นทางเก่าๆนะคะ ตราบใดก็ตามที่เราเจอบทเรียนหนึ่ง และเราตอบสนองนะคะด้วย วิธีการหนึ่ง แต่มันไม่ได้ช่วยให้เราสามารถจบได้อย่างสวยงาม คำตอบนั้นยังไม่ได้ถูกและดีพอ เราก็อาจจะ ผูกกรรมนั้นไว้และกลับมาแก้ใหม่ในชาติภพหน้า หรือแก้ในชาติภพเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องใหม่คนใหม่ก็ได้ เราจะเห็นว่าเรื่องเดิมๆซ้ำๆที่เราเรียนแล้วไม่ผ่าน จิตวิญญาณข้างในของเรายังเศร้าหมอง และทมทุกข์ เจ็บปวด และยังผูกติดกับเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ มันก็จะเป็นบทเรียนที่เราต้องกลับมาเรียนซ้ำ เพื่อหานะคะคำตอบใหม่ที่มันดีกว่าเดิม คำตอบใหม่ที่จะทำให้จิตวิญญาณเราก้าวข้าม บทเรียนเก่า ก้าวข้ามบททดสอบเก่าไปได้ หลายคนนะคะจะรู้สึกว่าชีวิตมันมีเดจาวู มันเจอแต่บทเรียนเดิมๆซ้ำๆ เจ็บปวดกับความรักสถานการณ์เดิม คนใหม่ ใหม่แล้วใหม่อีกก็ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่ ทำให้ชีวิตนะคะมีปัญหาเรื่องของหนี้สิน จบหนี้นี้ได้ก็ไปก่อหนี้ใหม่ ก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆอยู่ มันจะวนลูปไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะเรียนรู้วิธีการออกจากบททดสอบนั้น ออกจากวิบากกรรมนั้น ด้วยความเข้าใจชีวิต มากขึ้น โชคชะตานะคะเป็นเหมือนภาพรวมกว้างๆเลยนะ ที่เราเขียนบทเอาไว้ในการลงมาเรียนรู้ในภพชาตินี้ มันอาจจะมาบวกกับวิบากกรรมเก่าที่เราต้องมาแก้ไข บทเรียนเก่าที่เราต้องลงมาเรียนใหม่ ชีวิตที่เราผูกกรรมไว้ แล้วต้องมา แก้ด้วยการทำความเข้าใจใหม่ หลายคนนะคะเข้าใจว่าชีวิตคือการใช้กรรม เราต้องเกิดมาเพื่อใช้กรรม เราต้องทนเจ็บช้ำอยู่กับกรรมและก็เรื่องราวเดิมๆ เพื่อให้มันสามารถจะอโหสิกรรมกันได้ นี่เป็นวิธีคิดที่ทำให้คุณจมอยู่กับบททดสอบเดิมไปตลอด ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาตินะคะ มันจะยังไม่ผ่านสักที ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องเศร้าหมองและเจ็บปวด เราเกิดมาเพื่อหลุดพ้นค่ะ พ้นจากความเศร้าหมองเจ็บปวดร่ำไรรำพัน ค้นหาเส้นทางของการหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์ เราเกิดมาเพื่อเรียนผูกเรียนแก้ ในเรื่องวิชาความทุกข์เนี่ยแหละ ดังนั้นเมื่อโชคชะตา กลายเป็นบทเรียนที่เราเขียนเอาไว้เป็นเอาท์ไลน์แบบเค้าโครง ของบทเรียนชีวิต สิ่งที่เป็นดีเทลยิบย่อยที่เราใส่ให้กับชีวิตเนี่ย มันคือสิ่งที่เราสามารถเลือกด้วยเจตจำนงภายในของเราได้ แต่มันก็ยังไม่พ้นกับ กรอบของบทเรียนที่เราเลือกไว้อยู่ดีค่ะ เมื่อเราจะลงมาเกิดนั้นเราจะมีบางอย่างที่เราเลือกแพทเทิร์นบทเรียน เรียนผูกเรียนแก้ในกรรมของชีวิต ที่สั่งสมยึดติดมา และบทเรียนใหม่ ที่จะทำให้เราสามารถก้าวข้าม ไปสู่การพัฒนาจิตนะคะ กลับไปสู่จิตเดิมแท้ ตัวตนดั้งเดิมของเรา จริงๆเราไม่ได้เรียนเพื่อ เพิ่มอะไรเลยนะ จิตวิญญาณแต่เดิมนั้นเป็นเหมือนพระเจ้าและเป็นซอสผู้บริสุทธิ์อยู่แล้ว แต่เมื่อเราลงมาเรียนรู้ เราต้องลืมตัวตนเก่าที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ สมบูรณ์ในตัวเองเพื่อลงมา เรียนรู้ ที่จะ ก้าวผ่านการเติบโต จนกลับไปจดจำตัวตน ความรักความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งได้อีกครั้ง ดังนั้นนะคะ ทุกบทเรียนชีวิต เราก้าวผ่านมันได้อยู่แล้ว เพราะจิตวิญญาณเดิมภายในของเรา มีนะคะในเรื่องของ การตื่นรู้ และเส้นทางของการกลับบ้าน ตัวตนเดิมแท้อยู่แล้ว เพียงแค่เราลืมไป และเราต้องกลับมาฝึก เพื่อจดจำอีกครั้ง และบทเรียนเนี่ยแหละที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ที่เราเคยคิดว่ามันคือวิบากกรรม จริงๆมันคือบทเรียนที่เข้ามาทดสอบ ให้เราสามารถที่จะเติบโตได้ เมื่อไหร่ที่เราสามารถก้าวผ่าน ความกลัว ความเจ็บปวด ความบอบช้ำ ความรู้สึกสับสน ลังเลสงสัย ในตัวตนภายในของเราเอง เราจะสามารถเข้าถึงคำตอบ ที่สามารถช่วยให้เราไขนะคะ ข้อสงสัยปริศนาในบทเรียนนั้นให้กระจ่าง แล้วผ่านได้ ด้วยการปล่อย การเข้าใจ การปล่อยวาง การให้อภัย เมื่อไหร่ที่คุณเข้าถึงการตื่น และคุณเริ่มก้าวเดินในเส้นทางของจิตวิญญาณ คุณจะรู้ว่าบททดสอบและบทเรียนชีวิต มันไม่ใช่กรรมที่คุณจะต้องเจ็บปวด แต่มันคือการเรียนเพื่อก้าวผ่านตัวตนเดิมๆ ไปสู่การพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ และกลับคืนสู่จิตเดิมแท้ การกลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ที่มีความรัก ที่ไร้เงื่อนไข และความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง เนื่องจากเราทุกดวงจิตมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน เราเป็นเหมือนพี่น้องที่ลงมาเพื่อสรรสร้างบทเรียน และเป็นส่วนหนึ่งนะคะของบทเรียนชีวิตในการก้าวผ่าน เพื่อกลับคืนสู่ความจำได้หมายรู้ ตัวตนที่แท้จริง คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณไม่สามารถให้อภัยใคร เพราะคุณรู้ว่าทุกคนคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ คุณจะสามารถวางความเจ็บปวด เข้าใจและให้อภัย จิตวิญญาณดวงหนึ่งที่เป็นเหมือนครูในการสอนนะคะ เส้นทางของชีวิต เส้นทางของการเติบโตของจิตวิญญาณของคุณเอง ยิ่งบทเรียนนะคะ มันหนัก มันกินใจ มันฝังใจคุณมากเท่าไหร่ นั่นยิ่งเป็นสิ่งที่สามารถที่จะให้คุณก้าวผ่านได้เร็วมากขึ้น ถ้าหากคุณสามารถเข้าใจมัน ปล่อยวาง อภัย และเติบโต เพราะงั้นทุกบทเรียนในชีวิต หลายๆคนที่เมื่อเข้าสู่การตื่นรู้นะคะ คุณจะทำสิ่งแรกเลยคือการกลับไปตระหนักรู้เรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิต ด้วยจิตวิญญาณที่ตื่นรู้มากขึ้น คุณจะสลายนะคะ ความเจ็บปวด และให้อภัยกับเรื่องราวในอดีต คนเก่าๆที่เคยทำให้คุณเจ็บ คุณจะเข้าใจมากขึ้นว่า แท้จริงแล้วไม่มีใครอะค่ะทำให้คุณเจ็บเลย มันเป็นแค่การเรียนรู้ของจิตวิญญาณ และคนที่เลือกนะคะ การสร้างความรู้สึก ก็คือตัวคุณเอง คุณเลือกเจ็บ เลือกทุกข์ เลือกเศร้า เลือกร้องไห้และเสียใจ ไม่มีใครเลือกให้คุณค่ะ คุณเป็นคนเลือกเองทั้งหมดเลย โชคชะตาที่ลิขิตมา ก็ไม่ได้ลิขิตว่าคุณจะต้องเจ็บปวดอยู่อย่างนั้นซ้ำๆ มันแค่บทเรียนเก่าที่เข้ามาเพื่อให้คุณรู้ว่า คุณยังไม่ผ่านนะกับการวางใจในเรื่องนี้ คุณยังไม่สามารถเข้าถึงความรัก ความเป็นหนึ่งเดียวและการให้อภัยได้นะ สิ่งที่คุณเลือก มันยังทำให้จิตวิญญาณข้างในของคุณ บอบช้ำอยู่นะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มตื่นรู้ในจิตวิญญาณมากขึ้น เข้าใจบทเรียนในชีวิต และผ่านบททดสอบได้ไวขึ้นเรื่อยๆนะคะ จิตวิญญาณของคุณจะยิ่งพัฒนาเติบโต อัตตาข้างในตัวคุณจะเบาบางลง และทุกสิ่งที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด คุณจะเข้าใจและอยู่กับมันได้ โดยที่ไม่ต้องกลับมาเจ็บอีกซ้ำๆ บางครั้งเราสับสนนะคะกับเรื่องราวในชีวิต เราไม่เข้าใจว่าโชคชะตาเข้ามาทำร้ายเราเพื่ออะไร ทำไมเราถึงไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่น ทำไมเราถึงต้องเจอกับเรื่องร้ายๆ ความเจ็บปวด การทรยศ การหักหลัง สิ่งที่คุณเจอนั้น มันมีบางอย่างที่คุณเลือกไว้ในบทเรียน เพื่อก้าวผ่านเสมอค่ะ เราเป็นคนเลือกเส้นทางของการเรียนรู้ เราเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการเลือก จิตวิญญาณของเราเลือกที่จะลงมาที่นี่เพื่อเรียน เพื่อผ่าน เพื่อเติบโต และกลับคืนสู่ตัวตนเก่า ที่เราเคยลืมเลือนก่อนที่เราจะลงมาที่นี่ บางครั้งก็มีคนบอกนะคะว่าดาวโลกเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นของจิตวิญญาณ ที่เราลงมาเพื่อรับอรรถรสในการประสบพบเจอกับประสบการณ์ตรง ความรู้สึก และเมื่อถึงเวลาที่เราเรียนบทเรียนต่างๆ จนสามารถที่จะก้าวผ่านหมดแล้ว เราก็จะกลับคืนสู่การเป็นโอโซ และการจดจำตัวตนที่แท้จริง จิตวิญญาณผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ความเป็นหนึ่งเดียว ความรักที่ไร้เงื่อนไข ดังนั้นความเศร้าหมองและความเจ็บปวดทนทุกข์ จึงไม่ได้ให้อะไรกับการก้าวผ่านบทเรียนเลย สิ่งที่จะทำให้คุณผ่านได้ไวไม่ใช่การรับกรรมค่ะ แต่เป็นการเข้าใจกรรมที่คุณมี เข้าใจบทเรียนในชีวิต และปรับความรู้สึกใหม่ ขยายมุมมองในการมองโชคชะตาของคุณใหม่ คุณจะค้นพบนะคะ การตอบสนองบทเรียนในชีวิตในรูปแบบใหม่ ที่ไม่ซ้ำรอยเดิมค่ะ ก้าวผ่านจากความทุกข์ เยียวยาความเจ็บปวด และเข้าใจโชคชะตาและบทเรียนที่เข้ามาในชีวิตให้ได้นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัย มีที่มาที่ไป เมื่อคุณสามารถเติบโตในเรื่องของการตื่นรู้และการมองโลกตามความเป็นจริงได้มากขึ้น คุณจะสามารถกลับไปเยียวยาเรื่องราวในอดีตได้ เรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิต เมื่อเรากลับไปทบทวนด้วยจิตวิญญาณที่ตื่นรู้มากขึ้น ด้วยมุมมองที่สูงขึ้นของตัวเราเอง เราจะกลับไปเข้าใจมันได้ ยอมรับมันได้ และคลี่คลายความเจ็บปวดที่สั่งสมในอดีตของเราได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นด้วยเหมือนกันค่ะ การที่เราก้าวเดินต่อไปในอนาคต เพื่อพัฒนาจิตวิญญาณ เพื่อผ่านบททดสอบชีวิต เราจำเป็นต้องกลับมาใคร่ครวญอดีต และเยียวยาอดีตของเรา เพราะว่าทุกๆบทเรียนในชีวิตนั้นมักจะฝังบางอย่างเอาไว้ในจิตใต้สำนึกของเราเสมอ และนี่ก็คือตัวตนที่เราสร้างขึ้นมา และสิ่งที่ทำให้เรานั้นติดอยู่กับประสบการณ์บางอย่าง เมื่อไหร่ที่เราเจอเรื่องราวคล้ายๆกับแบบเดิม เราจะตอบโต้กับความจำได้หมายรู้แบบเดิม แล้วมันก็ทำให้เราสตันเหมือนเดิม เจ็บเหมือนเดิม เพราะงั้นการแก้ในอนาคตก็คือการเข้าใจอดีตด้วย เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองทัศนคติและเข้าใจประสบการณ์เก่าใหม่ ประสบการณ์ในอดีตนะคะ ในรูปแบบใหม่ เข้าใจมันใหม่นะ เราขยายมุมมองเพิ่มความรักความเข้าใจ การให้อภัย เมื่อเรามีบททดสอบที่เป็นแพทเทิร์นเดิมที่เราเคยเจอ กลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง เราจะรู้วิธีการออกจากบททดสอบนั้น เราจะรู้ว่าเราสามารถเลือกรูปแบบใหม่ได้ คนคนหนึ่งนะคะ อาจจะเจอประสบการณ์ความเจ็บปวดกับชีวิต แบบเดิมซ้ำๆ คุณเคยเจอกับบาดแผลนะคะ การล้มเหลวในชีวิตมาก่อน และคุณก็เลือกที่จะผลักดันตัวเองไปสู่เส้นทางใหม่ และเมื่อคุณเลือกเปลี่ยนแปลงนะคะ อุปนิสัยเก่าๆ ที่คุณเคยตอบโต้กับชีวิต คุณเปลี่ยนเป็นคนที่ขยันมากขึ้น เติบโตมากขึ้น ตื่นเช้า หาความรู้ ใส่ใจชีวิตมากขึ้น เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมอง คุณจะเห็นว่าโอกาสมันมีอยู่จริง และคุณสามารถก้าวผ่านความล้มเหลว ไปสู่ความสำเร็จได้ จากการขยายมุมมอง เห็นโอกาส เห็นข้อดีของอุปสรรค และสามารถขอบคุณกับโชคชะตาร้ายๆ ที่เข้ามาทำให้คุณสามารถเติบโตได้รวดเร็ว เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองไปสู่มิติที่สูงขึ้น คุณจะไม่โทษโชคชะตา และคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณจะต้อง เศร้า หมอง เจ็บปวด กับมัน คุณจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ คุณจะพลิกบทเรียนนั้น และค้นหาพลังบวก พลังชีวิต ที่จะก้าวออกจากบทเรียนได้อย่างสง่างาม แม้โชคชะตานะคะของเราจะไม่ได้เท่ากัน แต่ศักยภาพของพลังงานจิตวิญญาณภายใน เราทุกคนมีเท่ากัน แม้มันจะไม่ได้สั่งสมหรือสำแดงออกมาในภพชาตินี้ แต่เรามี ทุกคนเลยค่ะ เพราะงั้นขอให้เชื่อนะคะว่าการเรียนรู้ มันไม่ใช่การเรียนเพื่อสร้างเพิ่ม บทเรียนแค่เข้ามาเพื่อให้เราได้เรียน เพื่อจดจำตัวตนเก่า ศักยภาพเดิม ของเดิมที่จิตวิญญาณของเราเชื่อมต่อได้อยู่แล้ว ความรักที่ไร้เงื่อนไข ความเป็นหนึ่งเดียวของทุกสรรพสิ่ง ศักยภาพ ที่เท่ากันของทุกดวงจิต คุณสามารถที่จะเป็นได้ ในทุกสิ่งที่คุณแสวงหา ขอให้คุณเชื่อศักยภาพภายในค่ะ และโชคชะตา ที่ลิขิตไว้ บทเรียนในชีวิต จะไม่ได้ทำร้ายคุณเลย เมื่อคุณรู้ว่าจิตเดิมแท้ของคุณมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหน และการมาอยู่บนโลกใบนี้ มีเหตุปัจจัยใดในการเรียนรู้ บททดสอบ บทเรียนชีวิต โชคชะตา คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมายมากขึ้น และคุณจะรู้ว่าทุกความเลวร้ายของโชคชะตานั้น มันแค่การสร้างส่วนหนึ่ง เพื่อประสบการณ์ในการกลับไปจำได้หมายรู้ตัวตนเก่าของคุณเท่านั้นเอง และทุกอย่างอยู่ที่มุมมองที่คุณเลือกค่ะ มันจะร้ายมาก มันจะร้ายน้อย หรือมันจะไม่ร้าย ก็คือมุมมองที่คุณมีกับชีวิตนะคะ ดังนั้น โฟกัส ความรู้สึกข้างใน ขยายมุมมอง และขอบคุณทุกบทเรียนที่เข้ามาค่ะ ทุกคนที่ทำร้ายคุณคือครูที่ดีที่สุด ในการพัฒนาจิตวิญญาณของคุณเอง ไม่มีใครที่อยากเป็นผู้ร้ายนะคะ แต่เมื่อเขาให้บทเรียนกับคุณนั้น มันก็เป็นวิบากกรรมที่ติดตัวเขาเช่นเดียวกัน ส่วนคุณจะผูกกรรมกับเขา หรือจะก้าวออกจากกรรมนั้น ด้วยความเชื่อมั่น และจิตวิญญาณภายในที่ตื่นรู้มากขึ้น คุณเป็นผู้เลือก ว่าจะอยู่ต่อในวิบากกรรมนี้ หรือเติบโตต่อไปค่ะ อยู่ในกำมือของคุณนะคะ ไม่ได้อยู่ในกำมือของใคร คนที่ทำร้ายเราเขาแค่สร้างสถานการณ์ในการเรียนรู้ชีวิตของเราเท่านั้นเอง การที่เราจะเจ็บ สงบ เข้าใจ หรือทนทุกข์ มันขึ้นอยู่กับพื้นฐาน ของตัวเราที่จะเลือก และความหนักแน่นของดวงจิต ที่เราเรียนรู้สั่งสม ทุกอย่างคือวิวัฒนาการของการกลับคืนสู่ตัวตนเดิมแท้ค่ะ โชคชะตาบทเรียนชีวิต คือส่วนหนึ่งในการพัฒนาประสบการณ์ของจิตวิญญาณดวงนี้ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตามค่ะ เราสามารถที่จะใช้เจตจำนงเสรีในการสรรสร้างของเราเนี่ย เลือกความคิดความรู้สึก ที่จะตอบโต้กับสิ่งนั้นได้เสมอนะคะ กรรมเก่ากรรมใหม่อยู่ที่ตัวเราเอง ว่าเราจะแก้กรรมยังไง เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจว่าชีวิตนั้น มันไม่ได้มีกรรมไหนที่เราต้องจำยอมรับ และเศร้าทุกข์ทรมานกับมันเพื่อชดใช้ เราจะเข้าใจว่าทุกกรรมทุกการกระทำ มันคือบทเรียน ที่เราเรียนผูกเรียนแก้ ด้วยจิตวิญญาณภายใน ว่าจะเติบโตได้แค่ไหน เป็นความท้าทายที่อยู่ภายในตัวเราเองนะคะ ดังนั้นอยากจะเชิญชวนนะ หลายๆคนที่รู้สึกว่าโชคชะตานะคะ มันเล่นตลกกับชีวิต อะไรก็ตามที่เราเคยเจ็บซ้ำๆและผ่านไม่ได้สักทีนะคะ ลองเปลี่ยนกระบวนทัศน์ขยายมุมมอง แล้วลองปล่อยวาง ความรู้สึกที่ผูกติดกับมัน ลองทำในรูปแบบใหม่อะค่ะ ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าจิตวิญญาณของเราไม่ได้เศร้าหมองกับเรื่องนั้น เมื่อไหร่ที่เราค้นพบทางออก เราจะค้นพบนะคะว่าบทเรียนนั้นน่ะ มันเบาบางลง และเมื่อเขากลับมาอีกครั้ง เราก็สามารถที่จะปล่อยวางได้เร็วขึ้น ก้าวผ่านได้เร็วขึ้น นั่นคือสิ่งที่บอกว่า คุณกำลังค้นพบนะคะ การก้าวผ่านชีวิตเดิมๆ ไปสู่การเติบโตและตื่นรู้มากขึ้น แล้วชีวิตของคุณจะใช้ได้อย่างมีความหมาย ไม่ว่าโชคชะตานั้น จะมีบทเรียนบททดสอบอะไร เข้ามาในชีวิตก็ตามค่ะ เป็นกำลังใจให้ในการก้าวเดินในเส้นทางของจิตวิญญาณนะคะ โชคชะตาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราแก้ ได้เลย แต่มันคือสิ่งที่เราเรียนรู้ที่จะเข้าใจ และอยู่กับมันได้อย่าง สงบสุข เติบโตและตื่นรู้มากขึ้น และพบกันใหม่ในความหมายชีวิต EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ